คนหนึ่งที่มีชื่อว่าชม ซึ่งเขานั้นกำลังนั่งรถแท็กซี่เพื่อจะไปที่ค่ายมวยแห่งหนึ่ง และเขาก็ได้มาพบกับครูมวยที่มีชื่อว่าครูชัย ชมได้บอกว่าเขานั้นมาตามคำแนะนำของลุงของเขาที่มีชื่อว่าเมฆ ครูชัยจึงบอกว่าเขาได้รู้แล้ว เพราะว่าเมฆได้บอกกับเขาแล้ว ซึ่งเมฆกับครูชัยนั้นเป็นเพื่อนสนิทกัน หลังจากนั้นครูก็ได้แนะนำให้รู้จักกับลูกชายของเขาที่มีชื่อว่าเข้มที่กำลังซ้อมมวยอยู่ตรงด้านหลัง และครูชัยก็เรียกพี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจ๋งมาให้เป็นพี่เลี้ยงฝึกสอนชมในวันที่ซ้อมในวันพรุ่งนี้ ซึ่งขณะนั้นเองก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแป้ง เธอเดินเข้ามาแล้วก็สะดุดล้ม แต่ชมนั้นก็คว้าเอาไว้ได้ทัน ซึ่งแป้งนั้นเป็นลูกของแม่ค้าขายขนมที่อยู่ใกล้ๆนี้ และที่สำคัญเธอเป็นแฟนของเข้มด้วยแป้งจึงยื่นขนมที่แม่ฝากมาให้ให้กับครูชัย และเข้มนั้นก็เดินเข้ามาโอบตัวของแป้ง และพาแป้งไป และก็มองหน้าชมแบบไม่พอใจที่มาแตะต้องแฟนของเขา และเรื่องราวก็ตัดมาที่แม่ของชมที่มีชื่อว่ามะลิ ซึ่งเธอนั้นพยายามโทรหาชม แต่ชมนั้นก็ไม่รับสาย และดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังจะป่วยอยู่ด้วย เรื่องราวตัดกลับมาที่ชม เจ๋งได้บอกกับชมไปว่า นี่คือบ้านพักที่ชมจะต้องอยู่ แต่ชมนั้นจะต้องอยู่คนเดียว เพราะว่าไม่มีนักมวยคนไหนอยู่ที่นี่ ชมจึงถามไปว่าทำไมล่ะ เจ๋งจึงบอกว่าก็เขาว่ากันว่าค่ายมวยนี้นะผีมันเฮี้ยนยังไงล่ะ ก็เลยไม่มีใครอยู่ ขนาดข้าเองยังต้องไปเช่าห้องอยู่ใกล้ๆนี้ และเจ๋งก็เตือนชมให้ระวังเข้มเอาไว้ เพราะว่าดูจากสายตาของเข้มแล้ว ดูท่าจะไม่พอใจที่ชมนั้นไปยุ่งกับแป้ง แฟนของมัน เจ๋งจึงบอกว่าไม่มีใครในค่ายมวยชอบมันเท่าไหร่หรอก ถ้าไม่ติดตรงที่มันเป็นลูกของครูชัยนะ ป่านนี้มันถูกพวกของเจ๋งนั้นลุมกระทืบไปแล้ว แต่เป็นเพราะว่าเกรงใจครู ก็เลยต้องปล่อยให้มันกลางอยู่แบบนี้ หลังจากนั้นชมก็เข้ามาในห้องของเขา และชมนั้นก็เอาข้าวของออกมา สิ่งที่เขาหยิบขึ้นมาอย่างแรก ก็คือรูปของแม่ของเขานั่นเอง และมาตั้งอยู่บนโต๊ะใกล้ๆเตียง และเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่ชมยังอาศัยอยู่กับแม่ ซึ่งแม่นั้นต้องการให้ชมนั้นบวชให้กับเธอ แต่ชมก็บอกว่าจะบวชเมื่อไหร่ก็บวชได้ แต่ตอนนี้แค่ยังไม่อยากบวช แต่แม่ก็คะยั้นคะยอบอกให้ชมนั้นบวชให้กับเธอ ชมจึงบอกกับแม่ไปว่า แม่ก็เลิกทำงานแบบนี้ให้ได้ก่อนสิ เดี๋ยวชมจะบวชให้ ซึ่งแม่ของชมนั้นทำอาชีพขายบริการ แต่ตัวของชมนั้นไม่ค่อยชอบที่แม่ทำแบบนี้ ชมจึงมาชดแม่ด้วยการไม่บวชให้หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ชม เขาไปอาบน้ำที่ห้องน้ำ แล้วเขาก็รู้สึกว่ามีใครบางคนเดินผ่านเขาไปและจ้องมองมาที่เขา แต่เมื่อชมนั้นหันมา เขากลับไม่พบใครเลย เรื่องราวตัดมาในวันต่อมา ชมได้มาซ้อมมวยกับครูชัย ซึ่งครูชัยนั้นก็บอกให้ชมนั้นไปพักก่อน วันนี้ซ้อมมาเยอะแล้ว ชมก็ได้เจอกับแม่ที่มาหาเขาที่ค่ายมวยนี้ซึ่งขณะนั้นชมก็ได้เจอกับแม่ที่มาดักรอเจอชม และมาบอกกับชม เรื่องที่อยากให้ชมนั้นบวชให้กับเธอ แต่ชมนั้นก็พูดคำเดิมว่าก็เขาบอกไปแล้วไง ว่าเขายังไม่อยากบวช เราคุยเรื่องนี้กันไปแล้วนะแม่ ทำไมแม่ต้องพูดเรื่องนี้ซ้ำๆด้วย แม่จึงบอกว่าแม่แค่อยากเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ แม่กลัวว่าแม่จะไม่ได้อยู่รอวันที่ชมนั้นได้บวช และชมก็ไล่แม่ให้กลับไป หลังจากนั้นเจ๋งก็มาบอกกับชมว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาจะกลับแล้วแต่ชมนั้นบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขออยู่ซ้อมต่อคนเดียวก่อนเจ๋งจึงเตือนว่างั้นก็อย่าซ้อมให้มันหักโหมนักและถ้ามันค่ำแล้วก็ให้รีบเข้านอนล่ะอย่าออกมาเดินเพ่นพ่านเขาว่าที่นี่นะมันเฮี้ยนนักนะก็ระวังเอาไว้ด้วยแต่ชมนั้นก็ซ้อมจนมืดค่ำซึ่งขณะนั้นที่ชมกำลังจะไปอาบน้ำหลังจากซ้อมเสร็จเขาก็สังเกตว่ามีใครบางคนเดินผ่านเข้าไปเมื่อชมเดินตามไปก็พบกับแม่ที่โผล่มายังไงก็ไม่รู้แม่ได้มาเขย่าตัวของชมแล้วบอกว่าชมบวชให้แม่หน่อยได้ไหมชมจึงตะคอกแม่ไปว่าแม่แม่พูดถึงเรื่องนี้อยู่ได้ชมบอกแล้วไงว่าชมยังไม่บวชซึ่งแม่ก็เขย่าตัวของชมแรงยิ่งกว่าเดิมซึ่งก็ทำให้ชมนั้นตกใจเป็นอย่างมากแล้วก็บอกกับแม่ไปว่าแม่เป็นอะไรเนี่ยและเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมาชมมาซ้อมกับเจ๋งให้ครูชัยได้ดูซึ่งครูชัยนั้นก็ได้บอกกับชมว่าชมนั้นเก่งมากๆแล้วก็มีฝีไม้ลายมือที่ดีฝึกอีกหน่อยก็คงขึ้นชกได้แล้วซึ่งขณะนั้นเองโทรศัพท์ของชมก็ดังขึ้นเจ๋งจึงบอกว่าแม่ของชมนั้นโทรมาแต่ชมนั้นก็ไม่สนใจแล้วก็บอกว่าซ้อมก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยรับทีหลังซึ่งเมื่อซ้อมเสร็จแต่ชมนั้นก็ไม่รับสายของแม่และไม่โทรกลับด้วยหลังจากนั้นเขาก็พักมากินข้าวและชมก็มานั่งโต๊ะใกล้ๆกับเข้มที่มีแป้งนั้นคอยเตรียมกับข้าวมาให้ซึ่งชมก็มองแป้งแล้วก็ยิ้มให้กับเธอจนทำให้เข้มนั้นไม่พอใจเข้มจึงยกกำปั้นขึ้นมาและชี้ไปที่ชมจนทำให้เจ๋งนั้นต้องเข้ามาขัดจังหวะและบอกให้ชมนั้นกินข้าวก่อนหลังจากกินข้าวกันเสร็จชมจึงถามกับเจ๋งไปว่าแป้งนั้นเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เจ๋งจึงบอกไปว่าแป้งนะมันเป็นลูกสาวของแม่ค้าขายขนมอยู่ใกล้ๆนี่แหละมันเป็นแฟนของไอ้เข้มเองชอบมันนะสิแต่ก็ระวังไว้นะอย่าไปยุ่งกับเด็กของไอ้เข้มมันเลยดีกว่าแค่นี้มันก็เขม่นเองแย่แล้วซึ่งขณะนั้นแป้งก็เดินเข้ามาแล้วก็เอาน้ำมาให้กับชมและบอกว่าขอบคุณวันนั้นที่ช่วยพยุงตัวของเธอไว้ไม่ให้ล้มชมจึงบอกว่าไม่เป็นอะไรเรื่องแค่นี้เองแป้งจึงบอกกับชมว่างั้นถ้าเราว่างๆเราไปกินข้าวกันไหมซึ่งชมก็ตอบตกลงไปขณะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอย่างถูกคอเจ๋งก็เข้ามาขัดจังหวะแล้วก็ถามว่าทำอะไรกันนะแต่แป้งนั้นก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเพียงแค่มาขอบคุณชมที่ช่วยเธอเอาไว้วันนั้นเข้มจึงบอกกับชมไปว่าอย่าให้เห็นนะว่ามายุ่งกับแป้งอีกไม่งั้นโดนดีแน่แต่ชมนั้นก็ไม่ได้กลัวเขาได้บอกกับเข้มไปว่าถ้าอยากเจอก็ไปวัดกันบนเวทีกันเลยดีกว่าหลังจากนั้นทั้งสองคนก็ขึ้นไปชกกันบนเวทีแต่ชมนั้นก็สู้เข้มไม่ได้เพราะเข้มนั้นเชิงมวยดีกว่าซึ่งขณะนั้นเจ๋งก็เดินเข้ามาและเขาก็คิดว่าถ้าครูรู้เรื่องนี้คงเป็นเรื่องเป็นราวอย่างแน่นอนเจ๋งจึงตะโกนบอกว่าครูมาจนทำให้ทั้งสองคนนั้นเลิกชกกันและเข้มก็พาตัวของแป้งออกไปเจ๋งจึงเข้ามาบอกกับชมว่าดีนะที่เข้ามาเห็นก่อนไม่งั้นครูมาเห็นเข้าเป็นเรื่องแน่เรื่องราวต่อมาที่ที่พาแป้งออกมาข้างนอกเขาจึงมาถามกับแป้งซ้ำว่าแป้งนั้นคิดอะไรกับชมหรือเปล่าแต่แป้งนั้นก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไร เป็นเพียงแค่เพื่อนกันเท่านั้นเข้มจึงบอกว่าเขาไม่ได้โง่นะแป้งจึงบอกว่าเธอจะไปชอบคนอื่นได้ไงเพราะว่าเธอนั้นรักเข้มคนเดียวซึ่งขณะนั้นเข้มจึงบอกว่ามาทำให้เขาโกรธแป้งต้องรับผิดชอบเข้มจึงดึงแป้งเข้ามาและกำลังจะจูบแต่แป้งนั้นก็ดันตัวของเข้มออกและบอกว่าเธอไม่อยากให้ใครเห็นซึ่งก็ทำให้เข้มนั้นถึงกับเซ็งไปเลยเรื่องราวตัดมาที่ครูชัยเขาได้โทรไปหาเมฆลุงของชมแล้วก็บอกกับเมฆไปว่าขอบคุณนะเว้ยที่เองน่ะคอยดูแลลูกเมียของข้าซึ่งลูกเมียที่เมฆนั้นพูดถึงนั่นก็คือมะลิกับชมนั่นเองที่แท้จริงแล้วมะลินั้นเป็นเมียเก่าของครูชัยและชมก็เป็นลูกของครูชัยด้วยเมฆนั้นเป็นคนแนะนำให้ชมมาฝึกมวยที่ค่ายของครูชัยเพื่ออยากให้พ่อกับลูกได้เจอกันครูชัยจึงขอบคุณเมฆไปแล้วก็บอกว่าถ้าไม่ใช้วิธีนี้เขาก็ไม่รู้ว่าจะได้ดูแลลูกยังไงและคงไม่ได้อยู่ใกล้ๆลูกถ้าเผื่อว่าชมนั้นรู้ชมก็คงจะโกรธที่ครูชัยนั้นไม่เคยอยู่ดูแลชมเลยขณะที่ครูชัยกำลังคุยอยู่เข้มเขาก็แอบฟังอยู่ตรงกำแพงและได้ยินเรื่องราวทั้งหมดจนทำให้เขานั้นเสียใจเป็นอย่างมากที่พ่อนั้นยังห่วงกับลูกของเมียเก่าจนทำให้เข้มนั้นแอบมาร้องไห้คนเดียวและเข้มนั้นก็โกรธแค้นในตัวของครูชัยแล้วก็ชมเป็นอย่างมากเรื่องราวตัดมาที่ชมที่กำลังซ้อมมวยอยู่กับเจ๋งขณะนั้นแป้งก็เดินเข้ามาแล้วก็เอาผ้ามาซับเหงื่อให้กับชมและบอกว่าหน้าเปียกหมดแล้วเข้มได้เข้ามาเห็นพอดีเขาจึงเข้ามามีเรื่องกับชมว่าชมนั้นมาอ่านมายุ่งกับแป้งจนทำให้ทั้งสองคนนั้นเกือบจะต่อยกันแต่ครูชัยก็ห้ามมาไว้ก่อนแล้วก็ผลักเข้มออกไปแล้วบอกว่าอย่าทำแบบนี้อย่าให้เห็นอีกผู้มาหาเรื่องชมและเขาก็บอกกับชมว่าต่อไปก็อย่าให้เห็นเหมือนกันว่ามีเรื่องกันในนี้เข้มจึงพาแป้งออกมาแล้วก็ถามแป้งให้แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอนั้นไปอ่อยชมแป้งจึงบอกว่าที่เธอทำไปเป็นเพียงแค่ต้องการอยากจะรู้ว่าเข้มนั้นจะหึงเธอหรือเปล่าซึ่งเธอนั้นก็ทำได้ผลเพราะเข้มนั้นหึงเธอจริงๆเข้มจึงบอกว่างั้นถ้าเป็นแบบนั้นแป้งก็ต้องรับผิดชอบที่มาทำให้เขาโกรธและเข้มก็ดึงแป้งเข้ามาจูบแต่แป้งก็บอกว่าวันนี้เธอต้องรีบกลับบ้านก่อนเพราะเธอต้องรีบไปช่วยแม่เฝ้าร้านหลังจากนั้นแป้งก็เดินจากไปเรื่องราวต่อไปที่ชมที่กำลังคุยอยู่กับเจ๋งซึ่งเจ๋งนั้นก็บอกว่าวันนี้เขาขอตัวกลับก่อนและครูชัยก็เดินเข้ามาแล้วก็ถามกับชมไปว่าชมนั้นมีเรื่องอะไรเครียดหรือเปล่าเห็นหน้าตาเครียดแต่ชมนั้นก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรครูชัยจึงบอกว่าถ้ามีอะไรก็ให้ปรึกษาเขาได้คิดซะว่าเขาเป็นพ่ออีกคนนึงก็ได้ซึ่งชมนั้นก็ยังไม่ได้เลิกซ้อมเขาจึงซ้อมมวยต่อขณะนั้นเองมะลิก็ได้ยืนมองชมแต่เธอก็ไม่ได้เข้าไปหาชมมะลิได้เดินไปหาครูชัยที่กำลังสูบอยู่ข้างกำแพงซึ่งก็ทำให้ครูชัยนั้นดีใจมากที่มะลินั้นมาหาแต่มะลินั้นไม่ได้มาอยู่กับครูชัยเธอมาเพียงต้องการจะบอกลาเท่านั้นครูชัยจึงถามไปว่ามีอะไรหรือเปล่าจะรีบไปไหนล่ะเราคิดว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันแบบครบครอบครัวซะอีกมะลิจึงบอกว่ามันถึงวันที่เธอนั้นจะต้องไปแล้วฝากครูชัยนั้นช่วยบอกลาชมด้วยแม้ว่าครูชัยจะพยายามยื้อมะลิไว้แค่ไหนแต่เธอก็ไม่ฟังและเธอก็เดินจากไป ขณะนั้นครูชัยจึงรีบเดินตามมะลิไปแต่มะลิก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยโดยที่ครูชัยนั้นก็ไม่เห็นเธอเมื่อครูชัยนั้นพยายามมองตามไปแต่ก็ไม่เห็นเลยว่ามะลินั้นเดินไปที่ไหนเหมือนเธอนั้นเดินเร็วมากๆเรื่องราวตัดมาในคืนนั้นหลังจากที่ชมนั้นซ้อมเสร็จชมนั้นรู้สึกว่ามีใครบางคนด้อมๆมองๆอยู่ตรงหน้าประตูห้องของเขาขณะที่เขากำลังจะเข้ามาในห้องก็มีคนนั้นผลักประตูเข้ามาแล้วก็ดันร่างของชมนั้นให้ล้มกับที่นอนซึ่งนั่นก็คือแป้งนั่นเองแป้งได้เข้ามาจู่โจมชมจนทำให้ชมนั้นอดใจไม่ไหวและทั้งสองคนนั้นก็สะบัดเฮกันอย่างเมามันเรื่องราวตัดกลับไปที่ครูชัยครูชัยนั้นกำลังนั่งคิดอยู่ที่มะลินั้นมาลาเขาเขาจึงหยิบรูปถ่ายที่เขานั้นเคยถ่ายไว้สามคนพ่อแม่ลูกในตอนที่ชมนั้นยังเด็กๆขึ้นมาดูและเรื่องราวก็ย้อนไปในอดีตในตอนที่มะลินั้นกำลังท้องอยู่มะลิจึงถามกับครูชัยไปว่าเราจะตั้งชื่อลูกกันว่าอย่างไรดีครูชัยจึงคิดไอเดียออกว่างั้นตั้งชื่อลูกว่าชมไหมเอาตัวอักษรแรกของพ่อและแม่มารวมกันชัยกับมะลิก็จะได้เป็นชม มะลิจึงบอกกับทารกที่อยู่ในท้องของเธอว่างั้นต่อไปนี้ลูกจะมีชื่อว่าชมนะและเรื่องราวก็ตัดกลับมาณปัจจุบันขณะที่ครูชัยกำลังนั่งมองรูปอยู่เข้มก็มาแอบมองครูชัยและเขาก็เดินเข้ามาโวยวายกับครูชัยว่านี่ที่แท้จริงแล้วชมนั้นเป็นลูกของครูชัยกับเมียเก่าใช่ไหมเขารู้เรื่องหมดแล้วว่าครูชัยนั้นส่งคนไปคอยดูแลทั้งชมแล้วก็เมียเก่าทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยพ่อนั้นไม่เคยรักผมกับแม่เลยใช่ไหมไปรักแต่เมียเก่าและก็ไอ้ลูกเมียที่มันเกิดจากผู้หญิงที่ขายตัวไอ้ชมน่ะมันเป็นลูกของพ่อจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้และเมียเก่าของพ่อน่ะมันก็เป็นผู้หญิงสามซอนซึ่งก็ทำให้ครูชัยนั้นก็ไม่พอใจแล้วก็ตบหน้าเข้มเป็นอย่างแรงครูชัยจึงบอกความจริงทั้งหมดกับเข้มว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนอย่างที่เข้มนั้นพูดนั่นแหละเขาไม่เคยรักแม่ของเข้มและไม่เคยรักเข้มเลยคนที่สามสอนน่ะไม่ใช่แม่ของชมแต่เป็นแม่ของเข้มต่างหากเพราะว่าแม่ของเข้มน่ะมั่วไปทั่วและเขาก็ไม่เคยมีอะไรกับแม่ของเข้มด้วยแม่ของเข้มนั้นถูกจับใส่ตะกร้าล้างน้ำมาให้แต่งงานกับเขาที่เขานั้นยอมแต่งงานกับแม่ของเข้มเป็นเพราะว่าเขาต้องการค่ายมวยนี้เท่านั้นซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่ครูชัยพูดซึ่งก็ทำให้เข้มนั้นเสียใจเป็นอย่างมากที่เรื่องราวทั้งหมดมันกลับเป็นแบบนี้ครูชัยจึงย้ำกับเข้มไปอีกว่าที่ข้ามาแต่งงานก็เพื่อค่ายมวยนี้เท่านั้นแหละไม่งั้นข้าคงไม่ทนเลี้ยงเองมาหรอกขณะที่ครูชัยกำลังจะเดินออกไปเข้มจึงหยิบเอาถ้วยรางวัลที่ตั้งอยู่ไปฟาดหัวครูชัยจนครูชัยนั้นล้มลงไปเข้มจึงบอกกับครูชัยไปว่างั้นถ้ามึงมาแต่งงานกับแม่กูเพียงแค่ต้องการค่ายงั้นกูขอค่ายแม่กูคืนแล้วกันนะและเข้มก็เอาถ้วยรางวัลนั่นตีครูชัยซ้ำไปเรื่อยๆซึ่งขณะนั้นเจ๋งก็เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีและเรื่องราวก็ตัดไปที่ชม ชมนั้นเขาเห็นว่าแม่มานั่งรออยู่ตรงครัวเขาจึงเข้าไปเรียกแม่และถามว่าแม่ท่านทำอะไรขณะที่ชมกำลังสะกิดแม่อยู่เขาก็สังเกตเห็นว่าแม่กำลังทำกับข้าวและกำลังหั่นเนื้อหมูแต่เนื้อหมูนั้นมันกลับมีเลือดหยดใส่ชมจึงมองไปที่หน้าของแม่และเห็นว่าเลือดนั่นมันหยดมาจากดวงตาของแม่นั่นเองจนทำให้ชมนั้นตกใจเป็นอย่างมากและเขาก็สะดุ้งตื่นสิ่งที่เขาได้เห็นเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นชมเขาจึงลุกออกมาจากที่นอนและเดินออกมาข้างนอกและชมก็ได้เห็นเข้มที่กำลังลากร่างของครูชัยออกไปอยู่ชมจึงเข้ามาถีบเข้มและถามว่าเข้มนั้นทำอะไรทำแบบนี้กับพ่อของตัวเองได้ยังไง ทำให้ทั้งสองคนนั้นต่อสู้กันแต่ชมนั้นก็สู้เข้มไม่ได้เข้มจึงหยิบเอาเก้าอี้มาและกำลังจะฟาดไปที่ชมแต่จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นและร่างของเข้มนั้นก็ล้มลงกับพื้นคนที่ยิงปืนใส่เข้มนั่นคือตำรวจนั่นเองตำรวจนั้นมาทันเวลาพอดีคนที่แจ้งความให้ตำรวจมาที่นี่นั่นคือเจ๋งและเขาก็มาพยุงชมนั้นขึ้นไป หลังจากเรื่องราวทั้งหมดนั้นสงบลงครูชัยนั้นก็ถูกนำส่งที่โรงพยาบาลซึ่งอาการของครูชัยณตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่แต่ยังไม่ได้สติชมจึงถามกับเจ๋งไปว่าเจ๋งนั้นพาตำรวจมาที่นี่ได้ไงเจ๋งจึงบอกว่าเขานั้นลืมโทรศัพท์ไว้ที่ค่ายก็เลยย้อนกลับมาเอาและเขาก็เห็นว่าเข้มกำลังทำร้ายครูชัยอยู่เขาไม่รู้จะทำอย่างไรจึงรีบไปแจ้งความและชมจึงถามกับเจ๋งไปว่าและเจ๋งนั้นเห็นผู้หญิงอยู่ในค่ายนี้บ้างหรือเปล่าเขาได้ยินเสียงแม่ของเขาตอนที่เขากำลังถูกทำร้ายแต่เจ๋งนั้นบอกว่าเขาไม่เห็นนะไม่เห็นมีใครอยู่แถวนี้เลยซึ่งขณะนั้นแป้งที่ออกมาจากห้องของชมก็มาถามว่าชมนั้นเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ก็ทำให้ชมนั้นไม่พอใจและบอกว่าแป้งไม่รู้สึกอะไรบ้างหรอไอ้เข้มนั้นมันตายไปทั้งคนนะแป้งจึงบอกว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะเรามีใจให้กันไม่ใช่หรอแต่ชมนั้นก็ไม่ได้ตอบแล้วก็หันหน้าหนีเจ๋งจึงแกล้งพูดแซะไปว่าผู้ชายเขาไม่เอายังจะตื้ออยู่ได้แป้งที่ได้ยินคำพูดของเจ๋งเธอจึงด่าชมและบอกว่าชมนั้นโง่มากๆที่ไม่เอาเธอและเธอก็เดินจากไปและเจ๋งก็นึกออกว่าเขานั้นได้เจอรูปในกระเป๋าของครูชัยซึ่งรูปนั่นก็เป็นรูปที่ครูชัยนั้นถ่ายกับมะลิแล้วก็เด็กคนหนึ่งซึ่งชมนั้นก็จำไม่ได้ว่าเด็กคนนั้นนั่นคือเขานั่นเองซึ่งชมนั้นก็งงมากๆว่าทำไมครูชัยมาถ่ายรูปกับมะลิได้ซึ่งขณะนั้นก็มีเด็กในค่ายเอาจดหมายมาให้กับชมและบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาฝากเอาไว้ซึ่งนั่นก็คือแม่ของชมนั่นเองเจ๋งจึงบอกว่าถ้าแม่ของชมนั้นอยู่แถวนี้เพราะว่าชมนั้นได้ยินเสียงเธอเรียกแล้วทำไมเธอต้องส่งจดหมายมาให้ด้วยล่ะชมจึงเปิดจดหมายนั้นขึ้นมาอ่านจนได้พบว่าข้อความที่แม่เขียนเป็นข้อความที่แม่บอกว่าถ้าชมได้อ่านจดหมายฉบับนี้แม่อาจจะไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้แล้วเพราะว่าแม่นั้นติดโรคจากอาชีพที่เธอนั้นทำเธอเพียงต้องการให้ชมนั้นบวชให้กับเธอเพื่อเธอจะได้เกาะชายผ้าเหลืองเพื่อเธอนั้นจะได้ไปอยู่บนสวรรค์บ้างเธอเพียงแค่ต้องการจะได้บุญเพื่อหวังจะได้ทายบาปในสิ่งที่เธอนั้นได้ทำเธอเคยรักอยู่กับครูชัยแต่แม่ของครูชัยนั้นกีดกันระหว่างความรักของทั้งสองคนซึ่งแม่ของครูชัยบังคับให้เธอนั้นไปขายบริการโดยที่เธอนั้นไม่ได้เต็มใจ และเธอก็ได้เขียนทิ้งท้ายเอาไว้ว่าถ้าวันนี้ชมได้อยู่ในค่ายมวยของครูชัยแล้วให้ชมได้รู้ไว้ว่าครูชัยนั้นคือพ่อแท้ๆของชม และเรื่องราวก็ย้อนให้เราได้ดูว่าในตอนที่มะลิเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อมาหาชมที่ค่ายมวยเธอนั้นจู่ๆก็มีเลือดไหลออกจากปากแล้วก็ล้มไปหลังจากนั้นเธอก็เสียชีวิตเธอได้ทิ้งท้ายประโยคในจดหมายว่าปอลอแม่รักลูกนะซึ่งก็ทำให้ชมนั้นเสียใจเป็นอย่างมากหลังจากอ่านจดหมายฉบับนี้และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ชมเขาตัดสินใจจะบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับแม่ที่เสียชีวิตไปแล้วและคนในค่ายมวยก็มาร่วมในงานบวชของชมด้วยซึ่งเมื่อชมนั้นมองไปข้างหน้าเขาก็พบกับดวงวิญญาณของมะลิที่มายืนอยู่ตรงหน้าของเขาซึ่งชมนั้นก็ยิ้มให้กับดวงวิญญาณของแม่และเรื่องราวมิติสยองในตอนแม่พระก็ได้จบลงซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับผมเป็นเรื่องราวของครอบครัวมากกว่านะครับที่ชีวิตความรักเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยงามตั้งแต่ในตอนรุ่นของพ่อและแม่แล้วทั้งสองคนเนี่ยรักกันแต่กลับถูกแม่ของครูชัยเนี่ยกีดกันแล้วก็บังคับให้แม่ของชมเนี่ยไปขายตัวจนทำให้แม่ของชมเนี่ยต้องใช้อาชีพนี้มาตลอดแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมว่าทำไมเธอเนี่ยไม่เปลี่ยนไปทำอาชีพอื่นซึ่งเธอก็อาจจะมีเหตุผลของเธอนั่นเองนะครับและชื่อตอนที่มีชื่อว่าแม่พระเนี่ยก็คือตัวของแม่ต้องการที่จะให้ลูกบวชให้เพื่อหวังว่าจะได้เป็นแม่ของพระสักครั้งหนึ่งเพื่อจะได้แบบว่ากอบปาจีวรเนี่ยได้บุญใหญ่บ้างแต่ก็มันก็ไม่ทันการนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยได้เสียชีวิตไปจากโรคที่เธอนั้นเป็นสุดท้ายชมก็ได้บวชให้กับแม่จริงๆแต่ได้บวชตอนที่แม่เนี่ยเสียไปแล้วนะครับผมเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ